สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร หรือ สนข จัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่ง อาคารสนข โดยมีนายปัญญาชูพานิช ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สนข เข้าร่วมพิธี และกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน
ข้าพเจ้า นายปัญญาสุภานิช
ข้า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี
และพลังของแผ่นดิน
และพลังของแผ่นดิน
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
และประชาชน
และประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิตด้วยโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักคำสอนของศาสนา
ตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป
ตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยกระหม่อมขอเดชะ
พร้อมทั้งร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา ทั้งนี้คณะผู้บริหารได้ลงนามถวายสัตย์ปฏิญาณทางออนไลน์ บนเว็บไซต์ของสำนักงานกพ และประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สนข ร่วมถวายสัตย์ปฏิญาณผ่านทางช่องทางออนไลน์ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี ตลอดจนแสดงความมุ่งมั่นแน่วแน่ ที่จะเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติสืบไป